โอเดเพื่อนเอ่ยคือจังเคยจังนันสังสรรค์กันจักวางในเวลา
Come, listen to old Marcus.
และเสียงดังชิบหาย เลยเสียงเกม
Have I got a story for you?
Story for you มาเรามา ข้ามเลยดีกว่า นี่เกาหัวเกาหัว เอาเชี่ยเอา เป็นมือที่สองนี่ เย้นี่มันหมาน้อย เอาเหยียบขี้
<chuckles>
<laughs> เห็นทิชชู่ลางๆ <laughs> เช็ดตีน เรียบร้อยเช็ดตีนไปดิ
อีดอก
ร้อยเหม็นขี้เหม็นขี้
อันนี้น้องหมากูเองนะเนี่ย
เรียบร้อย
น้องหมากูเองนะเนี่ย
<laughs> นี่เป็นน้องหมาของกล้องนะ
ไอ้เหี้ยตีตนมาเลยสัส
เฮียบ็อกซอฟต์แวร์เกมปิวแปะแปะ แปะ <laughs> ขี้เต็มหน้าไอ้สัส ขี้เต็มหน้า ไอ้สัส หรอขี้ติดหน้าไปเหี้ย แล้วหมาก็คาบขี้ต่อ เอาแล้วมึงก็จับขี้
อีก็เหี้ยแล้ว
<laughs> มันคือขี้ ไอ้สัส
<chuckles> ดูสิ โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโคตรเละเทะโอ้โห
บ้านเมือง พังสลายนี่คือยุคหลังประเทศไทยล่มสลายนะครับ
ใช่เหรอไอ้สัส คือมืดนะขนาดเด็กทารกยังมีกล้าม <chuckles>
<laughs> ไอ้เหี้ย นี่เราเข้าห้องมา เรามาแอคหล่อทีหนึ่ง ใช่แล้วเราเข้ามาเปิดประชุมปัง
เย่หมากูเข้าไปสู้กับตัวเลย
เอ๊ะเปิดประเด็นนั้นอีเปิดด้วยกล้องแฟลกว่ะ อย่างนั้นก็เป็นทางด้านของดิชิง
เอาอ่ะ ดีว่า
นี่น้องตะวันนะครับโมเส แล้วก็เป็นทางด้านของสายเวทใครก็ไม่รู้ครับไม่ใช่กลุ่มเราเขาคือ
ไม่มีใครเล่นเลยเกม
ตี
ตูมเท่นะ
คืออมาลา
เหี่ยวอีกแล้วเหรอ
และนี่เอเลนดอร์เขามีนามว่า ปิ้ว
วีเกิล
วีโก้เซนฟลิน
<chuckles>
และวีโก้ก็เปิดโลกมา ชิง อมาลาต่อยพื้น
คือโฟอาร์ไว้เหี้ย
จริงไอ้เชี่ยคือมันมีประมาณ7แขนรวมกับแขนปกติด้วย เฮ้ยมันมีสัตว์เยอะจังวะ
จริง
มีเรื่องเหี้ยวะเนี่ยไอ้สัตว์มีเรื่องเหี้ยวะเนี่ย เย้กูมีระเบิดด้วยวะมึงเป็นตัวตึงสวนสัตว์ของน้ำมาก่อนไอ้เหี้ยมองฮีซูเกงกูรู
อะ
ก็ได้
ตัวจริงสุดสัส
เย้ Borderlands 3เป็นอินเสิร์ตที่
Ah, it's a beautiful day,
ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ไอ้สัส
full of opportunity.
หมาจัดหรอ
So, who's coming?
เฮ้ยนี่มัน ปูแม็ก
Siren warrior. A covert operative returning home, retired from corporate hits, huh?
กูเล่นเซนแน่นอนอยู่แล้ว
I won't ask questions.
ปูแม็กมารับเราขึ้นรถแล้วไอ้วันมึงเลือกตัวอะไรสัตว์
กดอะไรเรื่องนะ
ไอ้กล้องเลือก
กดคลิก คลิกที่ชื่อเลย
ไอ้กล้องเลือกแล้วเหรอ
เลือกแล้วเลือกแล้ว
ให้มันกด
กล้อง
เอากลับได้ไหม
ไอ้กล้องไม่เลือกอามาลา
กดผิดอ่ะ
ฮะ
กดใส่อำลาได้ไง
เริ่มมาแล้ว
เอาออกไงวะ
ไม่ตัวยัง
กด E ออกใช่ไหม E ออก
ไอ้เหี้ยคือกูจะไปเลือกตัวเลี้ยงหมากู
อะไรครับ ยังไงเนี่ย
เฮียเดี๋ยวกูเล่นเอง
เฮ้ยไอ้วันเล่นตัวเลี้ยงหมาวะ
กูเล่นทดแทนมึงเองกล้อง
เอามึง ก็มามึงก็มามึงก็มาเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
เฮ้ย อำมาลา
เดี๋ยวกูส่งหมามาให้เลี้ยงกล้องเดี๋ยวกูขอพลังเวทแทน
เฮ้ย กล้องมึงต้องโชว์แขนยักษ์แล้ว กล้อง
Hunter, huh? Name's Marcus.
ไอ้กล้องจะเป็น โฟอาร์ม
You picked a hell of a time to join the Crimson Raiders.
ก็จะเป็น โฟอาร์มแล้ว
<laughs>
Good to see someone survived the attack.
skip แม่งไอสัตว์ใครเขาสนกัน
อ้าว
โอ้เราเปิดมาที่
And welcome to Pandora!
Children of Vault เฮ้ยนี่มันกล้องไอ้เหี้ย
Hey, you must be the new recruit.
รัตวันนะ
I am a
ได้ไง
โอ้นี่ไง
CL4PTP steward bot, but you can just call me General Claptrap of the Crimson Raiders!
General Crab Tap
ฟังรู้เรื่อง
Name.
ให้เรียกมึงให้เรียกกู
You are allowed to call me Flack
ว่า General Crab ปากได้วันเสียงดัง ว่ะ
until I decide if I am going to kill you.
หืม What
Thanks.
ไอ้เหี้ย
I'll pre-order your tombstone just in case.
ที่นี่เสียงดังนะอยู่ข้างหูเลยเนี่ยไอ้สัตว์
Now, those
กูฟังเสียงแคป แท็บเขาไม่ออก
trying to murder you are the Children of the Vault,
เข้าใจไหม
ไม่มัน เป็นตัวคุยกับใครแทบรู้เรื่อง
a bandit cult who follow their creepy leaders with blind devotion.
เปล่า
เออว่ะ ไม่หุ่นยนต์เหมือนกันนี่ว่ะ
Which reminds me,
เนาะ
if you're going to obey my every beck and call, you'll need an echo device.
เทคมาก่อนเลยสัตว์ไม่ต้องโยน
The Echo 3.
เฮ้ยโอ้
Slightly more powerful than the Echo 2 and twice as expensive.
เชี่ยไอสัตว์ดูไฮเทคกว่าบ้าน เมืองกูเยอะเลย
Besides, the Echo 2 had a tiny issue with spontaneous combustion,
ฮะ
เอาแล้วไอสัตว์
so they rebranded those as grenades.
<laughs> กล้อง มึงประกันตัวกูด้วยนะเว้ย
Now listen up, recruit.
เฮ้ย
Lilith ordered us to take over a Children of the Vault
เงินประกันไม่น่า พอ
ไม่เงินประกันได้หอนะ
propaganda center. Time to show those culty weirdos that no one messes with the Crimson Raiders.
เกมยังไม่มีเลยไอ้เหี้ย
Follow me, recruit, to glory!
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Before we wreak our righteous vengeance, you'll need to register your Echo at this quick change.
เฮ้ย นี่มันที่เปลี่ยนชุดใช่ปะ ที่เปลี่ยนชุดเออ
Once we defeat the cult, I'll be famous. And when I'm signing autographs, I need you looking
กูเป็นอะไรนะ กูเป็นอะไรก็
อ่ะ
sharp while defending me from my legions of fans slash stalkers.
ภาษา กูมีมวยปฏิ
Sure, I could use the warm-up.
มันแบบชิด แล้วมันอ๋อเปลี่ยน color อย่างงี้
ไม่เปลี่ยนสีได้นี่หว่า
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ขอ
เอ้ย
เท่จัด
แบบจัดเต็ม
กูมีชุดของอันเนี้ยไอ้สัตว์กูมีชุดของไอ้ตัว เลี้ยงหมา
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย นะ
A user agreement?
เนี่ยแต่งยังไงให้สีไม่เข้ากัน
Boring.
เฮ้ย เป็นยังไงสีเข้ากันนะ
Don't worry, corporations have our best interests at heart. Except Dahl. And Hyperion. And never mind. The Propaganda Center is this way.
You look, you
A locked gate? No! This can't be happening! The entire mission is ruined! Think, Claptrap, think! You're brave and powerful, and people always do what you tell them to!
กู ปรับแต่งแค่นี้พอไอ้เหี้ยมันช่วยอะไรไม่ได้อยู่ละ
That's it! Recruit, get that gate open! That's an order from your superior officer!
เอาประมาณนี้แล้วกัน
You did it! Best recruit ever!
<coughs>
But don't get cocky.
สไลด์ไปเลยนี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพีซเมกาตามกูมาแล้ว กูไม่ให้มึงทันกูหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยโดนข้อมูล
กูสไลด์
Right. They
เออ
suck skag balls! But I've got a foolproof plan to kick their culty asses.
อะไรวะ
I hid a weapons cache nearby. Stay quiet and follow my every move.
เฮ้ย
It's
กูเซฟ
time.
รู้จักอะไรนะโก้โก้โก้มึงอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
มึงรู้จักอะไรนะ วิธีเรียนรู้วัฒนธรรมของการเฟย์มาเปล่า
เฮ้ย
แบบคิงคองเอ้า
เฮ้ย
ไม่ติดไอ้
เป็นจานเฟย์ด้วยเหรอ ว้า
ไม่มันกระโดดทุบแบบคิงคองกระโดดทุบแบบคิงคองไม่ติด
โดนเพื่อนยิงเขาไม่ติด
กดชิปวิ่งกระโดดนี่
เฮ้ย
กระโดดทุบแบบคิงคองนี่แน่
เฮ้ย เฮ้ยเขาทำอารยธรรมได้สองคนเลยแต่กูทำไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยกระจอก
เฮ้ย
ไอ้พวกไรอารยธรรมอีโก้
เฮ้ยอ่ะ
How have you survived this long?
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูมันไร้อารยธรรม
Actually super weird if something's not exploding.
ทุบ
Now take your gun, recruit.
ทุบ ไอ้คิงคอง
You're gonna need it.
อ๋อ
These guns, like myself,
กูได้ปืนมาแล้ว
into their primary function.
มันกี้ปืนที่กูเมื่อไหร่
And sing. And some guns now include an alternate
ทุบได้ป่ะโก้ ทุบเป็นเปล่าครับ น้อง
เฮ้ยกูทูไม่เป็นไอ้เหี้ยกูไม่มีอารยธรรมในการเป็นเฟย์อะ
shooting.
ขึ้นหน้าเฟย์มาบนซ้ายนี่
ไม่
<laughs>
<laughs>
Wait here. I'll talk my way in, become their king, and then you'll surprise slaughter them in cold
นี่ แน่
คลิปนี้คนตัดแน่นอนครับต้องเป็นคุณอะไรนะคุณตะ
blood.
คุณ Maze Grim
เฮ้ย
Anyone there?
มันเป็น Maze Grim ได้ไงวะ คนตัดต่อที่กูแบบมีไว้มันอยู่ไหนวะ
โก้เดี๋ยวกูสอนกระโดดทุบ กดเดินหน้าแล้วกดชิปนะเว้ยแล้วมึงกดจากที่สูงมึงกระโดดแล้วก็กด control
เฮ้ย
Super General of the
เชี่ยเฮ้ย ไอ้ กูเป็นพญาวานอนแล้วกูมีอารยธรรมของพญาวานอน
ยาว
เฮีย เฮ้ย เฮ้ยอะ เย้ไอ้เฮียไม่ธรรมดา
พวกมันตอนที่กูกำลังอยากคานกลางอากาศ
กูตอนนี้กูตีมันเลยสักกูโดดตีมันเลยมันจัด เฮ้ย นี่ ขึ้นแค่เนินนี้เดียวก็ได้นี่หว่า
กูเป็นอาคาสะกูดู ถ้าตีกู
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยกูเป็นอะไรนี่หว่า
I did it! Another victory for the Crimson Raiders!
นะครับหุ่นยนต์ก็กำลังนี่นะครับ
อ่าฮะ
กำลังคุยกับเรานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อโดนดูดไปแล้ว เฮ้ยกูเปิดประเด็นด้วยการกระโดดทืบ
ในเวลาบวก
ที่เป็นอาคาสะนะครับน้อง
หนึ่งนัด one shot no kill
อะฮะ อันเชิดวันกีอุ้ยอะไรเนี่ยหัวใจเหรอ
แต่นี่เป็น one shot no kill
กูกำลังดูหัวใจอยู่มันมีหัวใจโผล่มาด้วยวะ
กูยิงให้มันช็อตตัวเอง เฮ้ยอึ๊บ ไปมึงกูต้
โดดกระโดด
องโดดจากที่สูงแล้วก็ ไปมึงนะรอก่อนรอขอกระโดดจากที่สูงก่อนเฮ้ยอ่ะ โอ้กูจะตายแล้วเว้ย
Then you will be a life debt!
นี่จิ้มตาจิ้มตา อะไรใครตีกูใครยิงกู จิ้มตาจิ้มตาแก้วตาดวงใจ เฮ้ย กูขอแล้วกันเอา
พูดอะไรมันวะ
ไอ้เหี้ย
มันเลยกู
I know Claptrap can be a little claptrap, but he's still one of us.
พอ เราเริ่มเวลเยอะแล้วเดี๋ยวกูค่อยเปลี่ยนรหัสมันเป็น
You're gonna have to stay.
อ้อ
ตัวเลี้ยงหมา
เออ เฮ้ยเชี่ย
ลองดูดิ กระสุน
ไม่ตายเหรอ มึงไม่ตายมึงไม่ตายกูจิ้มเลยแล้วกัน
โอ้ย
แตก
ไป
โอ้ย
easy
ไม่ได้ต้องเข้ามาชี้แล้วก็จิ้ม จิ้ม มึงเป็นลิงอ่ะเนี่ยเฮ้ย มึงมีอารยธรรมของเฟย์ไอสัตว์เลเวล2 เอ้ย หลบกูทำไมวะ อารยธรรมของเฟย์เฮ้ยที่เฟย์ฝากฝังไว้ให้ดี เฟย์ฝากฝังไว้ให้แก่คนรุ่นหลังนะ
คนรุ่นหลัง
แล้วก็ขึ้นหน้าเฟย์ไว้ฝั่งซ้าย
There's no way your supple and delicate body can survive a showdown with Shiv unprotected.
เอาพญาคิงคอง
Look around for a shield!
Unlock skill เย้ skill point up ได้แล้วเหรอ
อ่ะ
อันดับแรกกูขอนี่กันเลย equip slot หนึ่งเลย ส่วนโล่
เจ๊ ไอ้เหี้ยแม่งเฟี้ยวดีว่ะไอ้ตัวเหี้ยนี่มันก็เท่ดีเหมือนกันนี่หว่า
เอาไว้ก่อน ไหนมึงดูดิ เป็นไงบ้างกล้อง
นะ หาคิด
มันปาระเบิดจากไหนวะเนี่ยปุ่มมันซ้ำกันอ่ะเดี๋ยวก่อน
ดูของกูดูของกู
ไหน
อะไรนะ skill นะกด F ใช่ปะ
เฮ้ย
อ๋อ
เชี่ย
พลัง
เป็นพลังคว้าคนมาถ้ามันโดนคนจะเป็นยังไงวะ skill G แล้วก็ skill G skill 2อ่ะ
มีไม่มี
มันไม่มี skill 2ทำไมกูมีคนเดียวอ่ะ
There might be a shield in that special red chest over there.
ของมึงมันเป็นอะไรอะ skill มัน skill แรกมันคืออันนี้เขาเรียกอะไร
ของกู equip ได้ทั้งสอง skill เลยทั้ง A ทั้ง warp ทั้งโล่อะ กด G คือโล่กด F คือ blink
ของตัวที่ไอ้วันเล่นตัวนี้ก็มีสอง skill เนี่ยมันเขาเรียกอะไร หมามันจะอยู่ตลอดเวลาเว้ยแล้วเวลากดเรียกมันจะขยายใหญ่
อ๋อ
เฮ้ยกูไม่เอาหมาว่ะ
เฮ้ย ไม่เอาหมาวะ
มันมี
ไอ้เหี้ยหมามีให้ใช้ก็ไม่ใช้ไอ้สัตว์
มีอยู่ skill เดียวมันจะเอาไอ้เหี้ยอะไร
มันมีแมงมุมก่อนนะลูก
มีแมงมุมด้วยเหรอ
มีของกูเป็น
กับลิงใช่ไหม
นักล่าลิงเจ๊กเกียบ
ไอ้เหี้ย ยิงคองเหรอ
แค่โดนยิงโดน
คืออะไรวะ
You got a shield! Now you're invincible!
อ่ะกูเดี๋ยวเกาะกูเอาเกาะไปให้พวกมึง
Shiv from killing you
อ่ะมันมีอยู่แล้วนี่วะ
มันได้ทุกคน
Now let's get you in there, recruit!
อ่าลิงไงวัน
เนี่ยลิงเจ๊กเกียบ
ที่มันมึงทำอะไรวะเนี่ยมึงดูดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
I challenge you
มึงกด E ใส่มันนะมึงกด E ใส่มันมึงกด E ใส่มัน
ลูบหัวลูบหัว
But because I'm stuck
ทำอะไรมันวะ
มึงกด E ใส่มันเรื่อยๆมึงกด E ใส่มันอีกรอบดูนะดูมันนะมันทำอะไรแล้วมันทำอะไรมึงดูดิ
นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
หมาดูดีอยู่เยอะไอ้เหี้ย
ลิงคือถอดสมอง
เชี่ยปัญญาอ่อนเหมือนเจ้าของมันเลย เอาแล้วตัดสายไฟแอคหลอกแล้วชีฟ
ไอ้เหี้ยไอแคน ไอแขนแขนด้วนว่ะ
ไอ้แขนด่วน
ไปเลยไอ้นักล่าเนื้อ
ปาเลยสัตว์ปุ๊บพ่นพลังใส่
ขอเข้าชาร์จเลยแล้วกัน
It seems the humans on Pandora are even more savage than the beasts.
แล้ว แค่ไปไหนทางไหนวะ
Score one for the Crimson Raiders. You and Claptrap secure the area. I'm on my way.
นะครับคือวิธีการขึ้น ไฟล์ของไม่ใช่โปรไฟล์เลย ขึ้นรูปหน้าของ AI นะครับ
Recruit?
ไม่จะไม่มีการขยับปากแต่จะมีเสียง
Are you dead? If not, get me down!
<laughs>
The controls are on the second floor!
นี่คือมาตรฐานของ AI ไทยนะครับ
You did it, I'm
สับสวิตช์
ได้ครับแท็บมาแล้ว
<coughs>
ไปชุบครับแท็บพี
แท็บพอชุบเสร็จพวกกูวาร์ปกลับที่เดิมแล้วกัน
เดี๋ยวมึงก็โดนวาร์ปตามเนื้อเรื่อง
I
เฮ้ย
มันก็ต้องลงไปข้าง
single-handedly took on the COV and sent them packing.
ล่างนะตามเนื้อ
อ้าวไอ้ เหี้ย
Now all that's left is to signal Lilith that the mission is complete.
พังแหล่ไม่พังแหล่ไปละไอ้สัตว์ตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วนะมึงอะ
<laughs> พูดมากไงมันอะ
นั้นโดนคิงคองดึงลูกตาออก
วาร์ป
สัตว์เดี๋ยวตานี้โดนขี่คองไอ้วันดึงออกกันนะ
ลิลิต เฮ้เนี่ยเท่ที่สุดแล้ว
ลิลิทเย่ เท่กว่าในภาคที่แล้วอีก แต่เสียดายภาคนี้เรามีอามาลาเว้ยเขาแขนเยอะแขนใหญ่
คิมสันไรเดอร์
Lilith, I can safely report that Operation
เดี๋ยวกูเป็น sniper ข้างบนให้แล้วกัน
was a complete success.
คุยกับมันดิ
I did it all by myself.
I'll bet.
<coughs>
Well, the cult's destroyed every other Crimson Raider stronghold,
I'll bet.
มาจ้องหน้ามัน ด้วยดิ
so this'll have to do for now.
ต้องจ้องหน้า
So what's your name, killer?
Mission complete.
Pandora's a dangerous place. The grenade mod will come in handy.
<laughs> ปุ่มมันซ้ำกันเดี๋ยวก่อน กูขอปรับก่อน
You should equip it before we get started. Let me know when you're ready.
ปุ่มระเบิด
ตอบระเบิดไหมวะ
ปุ่ม throw grenade มันซ้ำกัน
A messy tool of death.
เดี๋ยวนะ
I like it.
All right.
ลิงมันกระจอกจังวะ
Do you hear Bloodthirsty screaming?
More COV.
ไปเลยลิง เจี๊ยกเจี๊ยก
Let's see what you got, recruit.
โอเคเป็นปุ่ม Q แล้วกันปาระเบิด
Too many of them! We're doomed!
ห้องที่จริง
Doomed!
นี่นะ
เดียเล่นตัวนี้สามตัวก็ได้นะ ให้โก้เป็นแมงมุมอ่ะ
แบ่งกันคนละตัว
เออมันมีสามตัวพอดีเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอปรับอีกทีนึงไม่มั่นใจ Throw grenade Q
Nice fighting, killer.
ก็ G เหมือนเดิม
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างนึง
All right, we got a foothold. Maybe things are turning our way.
เอาอะไรมาดม
ต้องสวมใส่
Come on, killer, you're with me.
หน้ามัน
ระเบิด
Let me catch you up.
มันดมอะไรมันวะ
A while back, we found a map that led to
อะไร อ่ะกดปาระเบิดไม่ใช่เหรอ
What the fuck
vaults all over the Borderlands. Dream come true, right?
เดี๋ยวกู เล่นกับมันมาเดี๋ยวมึงดู
I didn't realize how big of a target it would make us.
มันชอบ
Got attacked and the map was lost.
เหมือนพยายามสื่อสารนะแต่เราไม่รู้เรื่อง
For it ever since.
This way.
มันนี่เด้ ลิง
I was so focused on finding the map, I didn't notice that Pandora was
เออ
อีกรอบดีวัน
changing. The bandit clans used to just murder each other
<laughs>
แล้วมึง
for fun.
ทำเหี้ยเลย
เย้
ทำ ทำไมวะท่านะ
Now they're all under one banner.
ยิงแม่งอย่างกาวอ่ะ
A cult. Ah, the Children of the Vault.
ลองเปลี่ยนแมงมุมดูไหม
เฮ้ยเฮ้ย
Right. Come on, let's take a look around.
<coughs> มึงนี่ มันมี
Their leaders are the
มาแมงมุม
สัตว์โลกน่ารักอยู่เต็มตัวไปหมดเลยว่ะ
followers worship them like gods.
แมงมุม แมงมุมเกิด ใหม่ดิอันนี้มา
They're convinced
แล้ว
them to something called the Great Vault, and they've been
เฮ้ยเย้แมงมุมด้วยเหรอ
มี
มี
slaughtering anyone who gets in their way.
เจ๊หัวเหมือนเอเลี่ยนแต่ขา เป็นแมงมุม
I heard a rumor that a bandit clan found an alien artifact in the
มันมีเลื่อยด้วย
กูมีพลังสายฟ้าด้วย
desert.
วะรอบตัวกู
Could be the map.
ชาร์จเพชรหน่อยกูลูบหัวลูบหัว
That's what we're here to find out.
เฮ้ยขุดดิน เฮ้ย
แมงมุมกับหมา
วาวแมงมุมเดียววะ ลิง
เฮ้ย
Perfect.
เก๊กๆมันกระจอกถึงมันจะ damage เท่ากัน
เฮ้ย <coughs>
โตเปิดออกดู โอ้โห
Come on, this way.
หรอปะ
Reloading the drug
The Drush เอ้ย
เฮ้ย drug
เออ กลัวไม่ได้สักคน
เฮ้ย
I'm gonna set up camp and
มันจะมา
เนื่องจาก
gather some info
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
พาร์ทแรก
on the
ไอสัตว์ HTS เนี่ย
Find a Sun Smasher war chief and do whatever it takes to get that map.
เนื่องจาก พาร์ทแรกถึงตอน ไหนวะโก
ถ้าถึงตอนนี้ก็ได้
จานหน้าที่ต่าง
ฮะ
ถึงตอนจุดนี้แล้วก็ตัดไปเลยก็ได้ที่กับว่าคิมสันเหี้ยเนี่ย
What are we working with here?
ถึงจุดนี้ตัดเลยเหรอ
Well, this place kind of sucks, but it's
เออ พอมี
มันพากันกูมั่ววะเหี้ย
all we got at the moment.
โอเค
Not the first time the Raiders have had to start.
ตัดจบไปแบบละครไทย